สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำสาวให้ต้นผักโขมนะคะ นี่คือผักโขมของเรานะคะ เมื่อต้นมันแก่มากแล้วนะคะ มันจะมีดอกนะคะ จะมีดอกเต็มต้นเลย คราวนี้เมื่อถ้าเราไม่ตัด ทำสาวให้นะคะ คือไม่ตัดดอกออกนะคะ ก็จะทำให้ผักโขมต้นมันแก่แล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ แล้วก็มาซูมใกล้ๆนะคะว่าต้นผักโขม เวลามันออกดอกแล้ว มันจะมี ต้นเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ นี่คือดอกผักโขมนะคะเนี่ยผักโขมของเราเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะคะ ที่เราปลูกนะคะ มันจะมียอดนะคะ จะมียอดแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ ให้เราตัดกินนะคะ แต่เมื่อมันต้นโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผักโขมจะมีดอกออกมาแบบนี้นะคะ ดอกออกมาเยอะเลยผลิดอกเพื่อที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไปทำพันธุ์ต่อได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะทำสาวผักโขมโดยการตัดดอกของผักโขมออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อเราตัดออกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเดี๋ยวเราค่อยมาตัดให้ดูนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นผักโขมที่อันนี้คือต้นผักโขมที่เราทำสาวแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เมื่อเราตัดดอกออกหมดแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผักโขมมียอดออกใหม่นะคะ แบบนี้นะคะท่านผู้ชมถ้ากล้องซูมใกล้ๆนะแบบนี้นะคะจะ มียอดผลิมาใหม่แบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะจะ มียอดใหม่ผลิใหม่ซึ่งเราสามารถที่จะ เด็ดไปกิน ได้นะคะเนี่ยแบบนี้อ่อนๆนะคะ แบบนี้เราสามารถที่จะเด็ดไปผัดหรือไปต้มไปอะไรได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราไม่ตัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมีหลายต้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ตัดนะจะมีดอกแบบนี้ แต่ถ้าเราจะตัดดอกออกก็ทำสาวนะคะ วิธีทำสาวต้นผักโขมก็คือเราตัดดอกออกเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยตัดดอกแบบนี้ทิ้งเลยนะคะ เนี่ยดอกมันจะมาเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ ดอกเยอะมากเลยนะคะ ดอกเนี่ยดอกเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ การปลูกผักโขมก็มีวิธีดูแลไม่ยากนะคะ ถ้าต้นโตมาหน่อยแล้วนะคะ ก็สามารถจะทำสาวผักโขมโดยการตัดดอกทิ้งให้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม ทิ้งให้หมดเลยเดี๋ยวเขาก็จะผลิออกมาเนี่ยนี่ดอก เนี่ยดอกเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมตัดปุ๊บมันจะผลิออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะพอเราตัดไปเรื่อยๆเสร็จมันก็จะออกแบบเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยจะมียอดสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะตัดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเราก็ตัดเหมือนกันนะคะ ตัดออกให้หมดเลย ตัดออกทั้งต้นเลยนะคะ อุ้ยทิ้งหมดเลย เนี่ยเราจะตัดเลยนะคะ ตัดให้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม ตัดมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราตัดจนให้ต้น จนให้ไม่มีดอกเลยนะคะ มันก็จะออกดอกหมดเลยนะคะ ว่ามันก็จะ ต้นไม่แก่นะคะ ต้นไม่แก่แล้วก็ไม่ตายในที่สุดมันก็ไม่ตายนะคะ จะได้กินได้หลายๆปีหน่อยนะคะท่านผู้ชมเราไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ แต่ถ้าเราต้องการเมล็ดไว้นะคะ ถ้าต้องการเมล็ดพันธุ์ไว้อะก็จะแก่นะคะ เมล็ดนี้จะแก่แล้วก็จะเราสามารถที่จะเก็บ เมล็ดนี้นะคะ ไปเพาะใหม่ได้หรือไม่ถ้าเขาร่วงออกมาก็จะเป็นต้นผักโขมเล็กผักโขมน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ พาท่านผู้ชมมาทำสาวต้นผักโขมเอาไว้ให้ได้กินนานๆแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ